สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การอัปเดตสถานะและการจัดส่งนะครับในส่วนของ ME Order นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเรียนรู้ในเรื่องของการแก้ไขข้อมูลออเดอร์นะครับทั้งในส่วนของข้อมูลลูกค้า หรือว่ารายการสั่งซื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวในตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะเห็นนะครับในส่วนของวิธีชำระเงินนะครับที่ลูกค้าเนี่ยได้เลือกมานะครับ โดยลูกค้ารายนี้นะครับเลือกการชำระเงินแบบโอนเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีปุ่มนี้ครับดูสลิปที่แนบมานะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ครับ เมื่อเรากดปุ๊บครับเราก็ไปเช็คดูครับว่ายอดเงินเนี่ยโอนมาถูกต้องไหมนะครับนะตามนี้เลยนะครับนี่ง่าย ๆเลยนะ ปิดไปก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ชำระแบบเก็บเงินปลายทางตรงนี้มันก็จะโชว์แบบเก็บเงินปลายทางแบบนี้ขึ้นมานะครับ นะต่อมานะครับในส่วนของ สถานะออเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับสถานะแรกของระบบนะครับ ก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดำเนินการอยู่นะครับ หรือว่าอย่างเช่นว่าเราเข้ามาจัดการในออเดอร์นี้ครับ อาจจะเป็นการเตรียมข้อมูลนะครับในการจัดส่งนะครับ หรือว่าแพ็คของนะครับ เตรียมรอส่งนะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนสถานะครับเป็นกำลังดำเนินการได้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นสีฟ้านะครับนะแล้วกดอัปเดตออเดอร์ครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตตามนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในหน้าของ all order นะครับว่าหน้าตาออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับเนี่ยออเดอร์เลขที่ 0021 นี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ กดไปที่เมนู ME Order นะครับนี่ออเดอร์ 0021 ครับตอนนี้สถานะก็คือเป็นกำลังดำเนินการเห็นไหมครับ นะซึ่งลูกค้าจะเห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราส่งลิงก์นะครับในการติดตามสถานะออเดอร์นะครับไปให้กับลูกค้านะครับเนี่ยลิงก์นี้นะครับเนี่ย ลูกค้าก็จะเห็นแบบนี้ครับว่าออเดอร์ 0021 เห็นไหมครับก็เขาก็จะเห็นว่าอ๋อตอนนี้ ทางร้านค้าได้รับออเดอร์แล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการแล้วนะครับนะจะไม่ใช่แบบนี้ครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าลูกค้าเพิ่งสั่งซื้อมาใช่ไหมครับ ทางร้านเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ มันก็จะอยู่ในสถานะรอดำเนินการนั่นเองนะครับ โอเค ย้อนกลับไปครับในตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อครับ คลิกเข้ามาที่ Order ID นี้นะครับ 0021 นะครับนี่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการจัดส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เปลี่ยนสถานะครับ เป็นจัดส่งแล้วครับปุ๊บเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นะครับในส่วนของ ผู้ให้บริการขนส่งครับว่าเป็นเจ้าไหนนะครับนะคุณก็ใส่ไปเลยครับ สมมุติว่า Flash Express นะครับนะแล้วก็ tracking ครับคุณก็ใส่ไปครับสมมติตามนี้นะครับ พอใส่ tracking เสร็จเรียบร้อยคุณก็กด update order ครับ ออเดอร์ก็จะมีการอัปเดตเรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในหน้า ME Order นะครับนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ออเดอร์ 0021 นะครับ ได้มีการอัปเดตสถานะเป็นจัดส่งแล้วนะครับ พร้อมกับมีการใส่ชื่อนะครับในส่วนของผู้ให้บริการขนส่งนะครับ แล้วก็เลข tracking เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของทางลูกค้านะครับ อย่างตรงนี้ครับนะเดี๋ยวผมกด refresh ไปทีนึงครับเนี่ยกดค้นหานะครับ เดี๋ยวมาดูออเดอร์นี้ครับ 0021 ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นจัดส่งแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะเห็นเลยครับ และเขาก็สามารถกดติดตามสถานะพัสดุได้เลยนะครับนะ มันก็จะลิงก์ไปที่แฟลช ให้เรียบร้อยเลยแบบนี้ครับเนี่ยง่าย ๆเลยครับ นะหรือถ้าเกิดเขาอยากจะคัดลอกนะครับนะเพราะว่ามันจะมีบางบริษัทขนส่งนะครับอาจจะไม่สามารถเช็คได้แบบเรียลไทม์นะครับ ต้องคัดลอกเลขที่พัสดุนะครับ ไปกรอกเองนะครับในเว็บของทางบริษัทขนส่งนะครับลูกค้าก็สามารถกดคัดลอกเลขพัสดุตรงนี้ได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ไปใส่เลขเองครับเนี่ยนะครับ แต่พอดีว่าแฟลชนี้เขา ดีครับ <laughs> แฟลชนี้ใช้ได้เลยนะครับ กดติดตามพัสดุปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าหน้า เช็ค tracking เลขนี้ให้เลยนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับในส่วนของการอัปเดตสถานะนะครับ แล้วก็การจัดส่งนะครับสำหรับในส่วนของ ME Order ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดบริการใช้กันนะครับ ไม่แพงครับเพียงเดือนละหรือ 30 วันละ 50 บาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ